อกฉันทำไมล่ะ นึกว่าคุณอีถาม ฉันไม่ถามหรอก ว้าวกันนั้น ว่าอย่าไปปล้ำเลยบัวบก ข้างนั้นก็ทำไว้ขี้ปลากับน้ำเต้า แต่นี่บัวบอกกันก็ว่าอยู่ต่ำดินไม่ใช่ก็ไว้ขึ้นคาง เอาไว้ทอง พูดปี้ปี้ มันไม่แน่นอนในทองน้ำบัวบกก็ไม่แน่นะวันได้มายาดีๆกับตายโอ้มันรู้ละผ้ากันไปอัน ว่ากูต้อยออกข้างช่วงกับการขืบหนึ่งเท่านั้นแหละโอ้แน่นะ แล้วยอตาเก่าหน้าว่าติดตามนายนี่เนื้อทองเดินร้องไห้ ว่ามาที่ใต้พระยาศรี เป็นโชคกรรมก็งามลากจากสามีมุ่งมาโยคีที่วัดว่า ว่าเดินที่วัดว่ามุ่งมาโยคี พอถึงอาจารย์โยวามัน ว่าเก้ากราบแล้วการอง ว่าถึงอาจารย์โยวามัน แล้วกราบแล้วนางรองน้ำเนตรน้องย้อยพลาย อาจารย์มา ว่าตลอดสายกว่า ท่านอาจารย์แล้วสงสัยเลยตามใหญ่ดวงสุดาเพราะอุดมพรกาไม่มา นี่มันเหตุอะไร อีนี้ ปันเพื่อลูกเคร้องงมร้องไห้ก็มาหาพอ กูหมอบไม้มึงง่ายไปกับไอ้อุดมพร ไว้นำไปอยู่ในนครโรมีไซจะได้รับตำแหน่งราชินีและจะได้ช่วยเหลือกิจการบ้านเมืองเพราะมึงเป็นคนเฉลียวฉลาด แล้วน้อยลูกไปกันเตรียมน้อยแกรองกลับมาพอล่ะ ก็ได้หลงทางไปนครเชียงแสนค่ะ อ๋อลงไปนครเชียงแสนค่ะ อุดมพร ก็ได้แต่งตั้งให้เป็นผู้แทนราษฎร องค์หญิงลัดดา ซึ่งกษัตริย์และราชินีสวรรคต ก็ลัดดาเป็นผู้บริหารกิจการแผ่นดิน เลยแต่งตั้งให้พี่พรเป็นผู้แทนราษฎรอยู่ 4 ปี ก็เห็นความขยันขันแข็ง ก็เลยเลื่อนยศให้พี่พรได้รับตำแหน่งพระมหากษัตริย์ ลัดดายอมถวายตัวเป็นราชินี ก็อยู่กินกับลัดดาได้มีความสุข แล้วก็เลยไล่ลูกมาค่ะ นี่ไอ้อุดมพรขับไล่มึงมาเสีย ค่ะ มันพันพรือที่ขับไล่มึง มันว่าพรือ เขาหาว่านีนี่เป็นเด็กวัด ขอทานชาวบ้านกิน กินเดนวัด คนจนขันใจ ก็ไม่อยากเลี้ยงไว้อัปมงคลติดตัวค่ะ จ้า พุทโธ ไอ้ไรแกมันวิสัยโกงขนาดนั้น และมิหนำ เมื่อตอนนีเดินทางมา ก็ให้เงิน 1,000 บาท บอกว่าไอ้นี่เอาไปซื้อขนมกินตอนเดินทาง ก็ใช้แทนคุณค่าที่เอาสามีไว้ อีลัดดา ผู้ว่าอยู่ ค่ะ แล้วหนูก็ไม่เอาค่ะ แล้วพี่พรแกโกรธ แกบอกว่าเงินนี้ เมื่ออีนีไม่เอา ก็เอาไปซื้อขนมให้หมากินเสีย ลูกเสียใจมากเลยค่ะท่านอาจารย์ ชาติโกงเลยถ้าพันนั้น กูรู้แล้วว่าพรรคพวกไอ้อุดมพรน่ะมาโกง แต่กูเข้าใจนึกว่ามันดีสักคนที่กูมอบหมายมึงไปนั่นนี่โอ แหม กูไม่รู้ว่ามันโกง ก็แล้วไอ้พันนั้นอุปนิสัยหรือกรรมภัณฑ์มันติดต่อกันมา กูรู้มาตั้งแต่ไรนู่นแหละ ว่าเมืองโรมวิสัย โรมวิสัยอันโกงทั้งเมือง ตั้งแต่ไพร่ประชาสามัญชั้นเจ้านายโกงเพ กูรู้ตั้งแต่หัวหมองโกงโกศมันนู้น ตั้งแต่พ่อมันไอ้หัสสาพี แม่มันอีศรีพีรม โกงตลอดถึงไอ้อุดมพร ตั้งแต่ข้าราชการเจ้านายไพร่ประชาสามัญเมืองโรมวิสัย โกงทั้งเมืองนั่นแหละเมืองโกง แมด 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 ไม่เหลือโลกดี นิ้วไหนรายเอานิ้วอันพอ อย่าให้ลามปามเว้ย ว่าทั้งเพนั่นแหละ แมด กะนี่มึงก็อย่าร้อนใจลูกนายนี่นะ มันได้กับอีลัดดาก็ไม่อยู่กินกันกี่วัน อย่างมาก 5 วัน แล้วมึงคอยแลตา เมียมันต้องตามผัวอื่นเสีย เพราะกูรู้ว่าคนในเมืองเชียงแสนหาหญิงแม่เรือนไม่ได้สักคนหนึ่ง หญิงเลวทั้งเพ แล้วคนในเมืองเชียงแสนไม่รู้หน้าไหนต่อหน้าไหน มันเอากันได้ทั้งเพ ไม่เลือกชั้นวรรณะ เอากันโคลทั้งเมือง ไอ้เมืองอันนั้น ได้ผัวแล้วยังไปรักชู้ไว้ลึกแลเดี๋ยวก็ล้าน นั่นพระบวชทุกวันก็เทศน์เรื่องนั้นเพเลย เรื่องอื่นไม่ต้องเทศน์เลยเว้ย เฮ้ แหน่งตา อย่ามาพูดเข้าหูกู ไอ้โม่เมืองโรมวิสัย ไป ออกจากวัดไป นั่น แก่งงาน เห็นหรือ พอเข้าวัดเขาเลยหยิกเจ้า แต่ลองของเราวันหัวเช้าไปหมอย หมอย หมอยไปเจ้าเลย อย่ามันจานแรงเลยเว้ย คนเราไว้สำนึกถึงอาชีพเองที่ว่าหากินข้าวสุกในหม้อเพื่อนเลยอย่าคิดแต่แบ่งตา ถึงข้าวอีตัดทางหากินของเองเท่านั้น นั่น พอเข้าวัดเขาเลยหยิกเจ้าจ้ะ แต่ของเราวันถ้วย วันถ้วยอะนึกมั่งไหม อันถ้าเรารวนกันคิดถ้วย 50 ตังค์นี่ ข้าวที่เอาวันขายวัดให้ก็ไม่หลุดแล้ว วันรู้ไหมอะ นั่นแหละควังตา คนนี้โกงไม่โกงในเมืองโรมวิสัย แต่ทำทานกับพระแล้วยังล้ำเลิกด้วยทาน ไป ออกนอกวัดไป ไม่ต้องอย่านะให้เพื่อนแบ่ง กูก็ไม่ชอบใจเหมือนกันหรอก ไม่ออกยืนบาตรกันแล้ว กูดักคว้ากันเดี๋ยวกลิ้งอยู่แล้วตายโหงเหมือน พอหากินกับขูดรีดเลยอย่างอีแบ่งเพื่อน ยืนบาตรเลยไม่นำ ยังแถมฎีกาเรื่อยเรื่อยอย่างอีแบ่งนั่นแหละ อันแหละจากคนใจดำ ให้นึกแล ถ้าเราซื้อสารกินเลยยังไปเอาไม่เว้น แหม ไปออกจากวัด มาต้องอย่าไปออก กูคนกูใจไม่ดีเหมือนกันหรอกเพื่อนแบ่งปานนี้ ไม่ได้สิ่งไรอย่าเอาแต่ใจไอ้เมืองเออ แกโมโหอยู่แล้ว คล้ายๆ กับไฟติดโรควางไปไซ สวัสดีครับพระฤๅษี ตามที่ฤๅษีว่าคนในเมืองโรมวิสัยนั้นเมืองโกง โม่โกง ก็เอาแหละ ผมก็อิสารภาพว่ามันมีบ้างเหมือนกันครับ แต่ว่าไม่ใช่ทุกคน คนชั่วก็มี คนดีก็มาก พระฤๅษีเออ ให้เข้าใจเสียด้วยนะครับ ก็นี่ให้นึกแล คนเหมือนผมไอ้ทองไม่ใช่คนอาเกถือท้ายเรือรั่ว และไม่ใช่คนที่เข้าข้างผู้ผิด ให้นึกแลว่าอุดมพรนายของผมผิดเต็มๆ น้องนีเป็นผู้ถูก และก็ผมตัดสินใจยอมทิ้งนายมากับน้องนี อาเท่านี้ อากาย อาฤๅษี อาลุงเอ็ดนะครับ อ๋อ เท่านั้นก็พอแล้ว ไม่ต้องพูดมากแล้ว คนเราตาดีเนี่ยไม่ทุ่มนายมันมาเถอะ ไป ออกนอกวัดไป ไอ้เหมือนกับกูเลยกันเลย ว่ามาเสียไอ้พรนี่อย่านั่งควังมันแบ่งอยู่นี่ ว่าตัดสานีเจ้าแสนจี ว่าปัสสนีเจ้าแสนจีแล้วพูดไม่ออกเหมือนเสียนยอกสวงไม้ ถึงคราวที่นี่รายวาสนา แล้วไรจุกมาทนทุกข์นี้เวทนาไม่กล้าขัดสิตาเมื่อลายเส้นหายไป รอวันนี้เดือนนี้คนไทยนี่แล้วพอจะบวชให้นะลูกนะ เราปากกายอยู่วัดวาวันนั่นแหละที่อาศัย รอวันดียังไม่บวชชีก่อนสายใจแล้วตั้งไว้ในวัดวา จะขอปันดาในวิมาน ว่าในวิมานตั้งไว้ที่วัดวา ว่าก็ย้อนกล่าวมัคควัน ไว้ในจันทรา ว่าเจก็ย้อนกล่าวมัคควันนี้แลในจันจา กับเป็นนางเจ้าสุชาดา ท่านนั่งพลองปราศัย บังเกิดเดือดร้อนในสถานนิวิมานชัยเกี่ยวด้วยน้ำใจคนโหดร้าย มันคิดทำลายในวิมาน เทพบุตรคนที่หนึ่งมีมันแสนใจร้าย นึกแล้วราคายองค์เทวัน ครองบัลลังก์ อย่าจัดการให้มันพรากและจากวิมานมันควรที่จัดการให้มันไป นี่พระนางเจ้าสุชาดา ว่ายังไงสมเด็จเทวดาท่าน เรามองดูว่าในวิมานสวรรค์ของเรานี่หาความสุขหาความเจริญได้ยาก ก็เนื่องจากไอ้เทพบุตรคนที่หนึ่งเนี่ย มันจิตใจโหดร้าย ได้รับข่าวว่ามันจะเดินทางไปสู่สถานที่ใด ในเมื่อไปเจออัปสรสวรรค์หรือเทพจารีก็แล้ว ก็มีแต่จะโขกศีรษะหรือตบหน้าอยู่เสมอ แต่ถ้าหากว่าเราจะเลี้ยงไอ้เทพบุตรคนนี้เอาไว้ ความสุขความเจริญมันจะไม่บังเกิดแล้วในวิมานของเรา และสมเด็จเทวดาท่านจะคิดยังไงไม่ทราบ ก็อยากที่จะจัดการให้มันลงไปเกิดในเมืองมนุษย์ อาจจะทำวิธีการยังไงให้เขาไปเกิด เราก็จะหลอกลวงใจแล้วก็คว้างขวากเกลียวเรียพายให้มันลงไปเกิด และจะแฉงสาป ลงไปในฐานะที่มันกระทำความผิดในกวิมาน โธ่ จะกำจัดไปก็จากวิมานแล้วก็จะแช่งสาปเขาอีกเหรอคะ อย่างนั้นสิ เทวดาจะแช่งสาปว่ายังไง คือข้อที่หนึ่ง ให้มันลงไปเกิดโดยไม่รู้จักว่าใครเป็นพ่อเป็นแม่ ข้อที่สองให้มันลงไปเป็นลูกชู้ของเขา ข้อที่สามให้ร่างกายของมันเป็นยักษ์มารกาลกินีก่อนแต่กลับเป็นมนุษย์มันตายไปอีกครั้งก่อนนี่จะแช่งสาปว่าอย่างนั้น โธ่น่าสงสารก็จริงนี่นะ จะไปสงสารมันได้ยังไงไอ้คนเลวอย่างเนี้ย เอาละพระนางเจ้าสุจดา ร้องเรียกหาไอ้เทพบุตรคนที่หนึ่งออกมาเดี๋ยวนี้ พระนางเจ้าสุจดาได้ควังวาจานี้ก้องเทวัน แล้วนักทำเนื้อทองว่าเศร้ากายร้องเรียกหา โอเทพบุตรสุดที่รักแล้วของมารดารีบพากายออกมา หนุ่ยหน้าชาวาเลย โอเทพบุตรสุดที่รัก แล้วรีบมานี้ แล้วเทพบุตร โอเทพบุตรสุดที่รักแล้วรีบมานี้กวางจนนี่เรียก นี่จะจาว่าไรลูกนะ เทพบุตร เทพบุตรมานี่ก่อนสิลูกใคร เอ้จะหลับจะนอนสักประเดี๋ยวก็ไม่ได้ตั้งอารมณ์ ประเดี๋ยวก็ตะโกนหาอย่างนั้นตะโกนหาอย่างนี้ออกไปโขกสีทายมันตายหาเสียหมด นั่นควังมันสิ ไอ้วิสัยพาน ไอ้คนที่โหดร้าย ไอ้เทพบุตรมึงเข้าใจไหมว่าใครที่ตะโกนหามึงฮะ เทวดา กับพระนางเจ้าสุจดาสิลูกอ้าวผิดใหญ่โตแล้ว เข้าใจว่าคนอื่นประทานโทษให้กับผมเถอะครับ ผมผิดไปแล้วสวัสดีพ่อเทวดาหรือพระนางเจ้าสุจดา นี่กูจะถามมึงสักคำไอ้เทพบุตร ว่ามึงมาอยู่ในวิมานนั้นมึงสร้างความสุขความเจริญในกับวิมานบ้างหรือเปล่า ไม่ทราบครับผมก็ไม่ได้จดบันทึก พูดถึงจดบันทึกไอ้เลว เอาละ กูจะถามมึงว่า เมื่อตอนมึงเดินทางไปสู่สถานที่ใดก็ตามแต่ ไปเจออัปสรสวรรค์หรือเทพจารี แล้วก็มีแต่โขกศีรษะหรือตบหน้า มึงไปทำเขาทำไมล่ะไอ้เทพบุตรฮะ เหตุที่ผมได้กระทำมันอย่างนั้นนั่นครับ เนื่องจากไอ้จำพวกนั้น ไม่จับกลุ่มอยู่ที่ไหน แล้วก็มีแต่เพลงควานรำขับร้อง ผมมันหนวกหูนี่ครับ ขี้เกียจฟัง กำจัดไอ้มึงลงไปอยู่ในสถานที่สงัดนะ ให้มึงไปรักษาความสงบ ให้ไปเกิดในเมืองมนุษย์ ตามแต่เลยครับ จะให้ไปเกิดที่ไหนก็สุดแล้วแต่ แต่อย่าให้สู่ท้องคนจนก็แล้วกัน คนจนคนรวยก็ต้องไปตามยถากรรมมึง และเทวดาจะทำผมยังไงเลยครับ กูจะหลอกลวงใจแล้วขว้างขวากเกลียวเรียพายมึงลงไปจุติ ไม่รู้จะไปจุติกันที่ไหน เฉพาะสถานที่เจริญ สมัยทุกวันก็ตอนกันไปหมดแล้ว ลำบาก เถ้าแก่ เถ้าแก่ ทุกเถ้าแก่เลย ตอนหมดทุกคน ไม่รู้จะเข้าท้องใคร จำเป็นต้องตกไปเป็นลูกคนจน ฟังคำกูจะแช่งสาปมึงไป แช่งสาปว่ายังไงไม่ทราบ ข้อที่ 1 ให้มึงลงไปเกิดโดยไม่รู้จักว่าใครเป็นพ่อเป็นแม่ และไม่เกิดในโพรงไม้เลยหรือครับ โพรงไม้โพรงอะไรก็ตามแต่ ข้อที่ 2 ให้มึงเป็นยักษ์มารกาลกิณี ก่อนแต่มึงจะกลับเป็นมนุษย์ ให้มึงตายไปอีกครั้งก่อน ข้อที่ 3 ให้มึงลงไปเป็นลูกชู้เขา อายเพื่อนตาย เอาละเทพบุตร เทวดาผู้แช่งสาป แต่สุชาดานั่นนะสงสาร ก็จะให้พรเป็นพิเศษไปเลยนะลูกนะ ว่าไงล่ะครับพรพิเศษ ตอนที่เจ้าไปจุติในท้องใครก็ตามแต่ แต่อยู่ในท้อง 3 วันเท่านั้น เมื่อครบ 3 วันแล้วก็จากท้อง เมื่อจากท้องมา 3 วัน ให้โตใหญ่เต็มขนาด และมีความรู้วิชาเอาเองโดยไม่ต้องเรียนจากใคร อยู่ในท้อง 3 วันแล้วก็จากท้อง นั่นสิ จากท้อง 3 วันแล้วโตใหญ่เต็มขนาด ใช่ แล้วไม่เร็วกว่าลูกหมูไปหรือครับ ก็ตามแต่ นี้มันเป็นพรที่พิเศษล่ะลูก ได้ครับ ให้มีฤทธาความรู้เอาเองโดยไม่ต้องเรียนจากใคร นั่นสิ ดีเหมือนกันได้ไปด้นที่โน้นอีก นักหนาไอ้คนด้นมาพูดแต่เรื่องวิสัยโกงเท่านั้นน่ะ เอาละ มึงทำใจมึงให้ดีก่อนนะ ไอ้เทพบุตร กูจะหลอกลวงใจมึงละ ว่าเทวดาโอมานและพี่น้องเวสสารเวท ว่ามนต์วิเศษเก่งกล้าแล้วนี้จะหาไหน ถ้วนแปดคาบเทวดา เวทมนต์อาทิตาเกรียงไกรหลอกลวงใจแล้วก็ขว้าง ก่อนลงไปกลางนภ ดวงใจของเทพบุตรก็ได้ดิ้นโผล่จากทรวงอกทันที เทวดาก็ได้จัดการ จับเอาดวงแล้วก็ปล่อยลงไปตามเกลียวลม สุชาดาเก็บศพเอาไว้ก่อนนะ ไม่เป็นไรหรอก ว่าดวงใจเทพบุตร ว่าหรือนาหนอ ว่าตอนจุติจาก ว่าดวงใจเทพบุตรนะตอนจุติจากเป็นเวรมากลอยชุล และพี่น้องพามาเกลียวชุล ลอยแกว่งแกว่งกวางกวางและกลางแม่โคยังไม่รู้จะจุติ แล้วต้องสัตสีใด ตามเทวดาแจ้งทราบมานี่วงศาการูว่าลงไปเป็นลูกชู ท่านคอยพบและพี่น้องจะก้าวตองผู้ไหน ยังลอยกลางนภาและมาไรไรตั้งดวงใจเทพบุตร ก็ยังไม่ได้จุตินะ ว่าจุตินะแล้วตั้งดวงใจเทพบุตร เอ้ยนาย